ถึงแล้ว ถึงห้องแล้ว มืดมาก ไก่กองทัพต้องเดินด้วยท้อง แต่ว่าของมุ่ยก่อนนอนต้องบำรุงท้องนะจ๊ะ เดี๋ยวกินบ่อิ่มน้ำเวลานะ อาหารง่ายๆ สาวโรงงานมีอะไร ต้มยำ นี่ละ อันนี้คือมุ่ยใส่ <laughs> มีเบิดเลยค่ะ สมุนไพร แล้วก็อันนี้มุ่ยใส่มาเบิดแล้ว บักเขือ บักขาม พริก ตะไคร้ ใบบักกูด หมู่นี้มุ่ยใส่มาพร้อมกัน สูตรไผสูตรมันนะจ๊ะ สูตรมุ่ย มุ่ยใส่มาแล้วกะถิ่มบึ้มเลย นี่ ทุกอย่างสมุนไพรในนี้ บอกเลย นี่ รวมอยู่ในนี่จ้ะ มุ่ยเฮ็ดง่ายเนาะ บ่ต้องไปเฮ็ดยากหยัง เฮ็ดกินเจ้าของ เฮ็ดให้มันยากแล้วจ้ะ นี่ สมุนไพรรวมกัน บอกเลย กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็ต้องกิน <laughs> กินไม่ได้ก็ต้องกินนะจ๊ะ เพราะว่าทำเอง บ่แม่นว่ากินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็ทิ้งนะจ๊ะ มีอะไรก็หั่นละ ใส่ๆ ไป ถิ่มๆ ลงไปจ้ะ เดี๋ยวหม้อเดือดก็เอาไก่ใส่ ปรุงซิมแล้วก็แซ่บ เดี๋ยวมุ่ยออกไปเก็บใบกะเพรา จะได้ออกฮ้อนคอวาบๆ นะจ๊ะ ใส่ละใบกะเพรา โอ้โห ข้างนอก เงียบเชียบ บรรยากาศดี ใส่ละพี่น้องเอ้ย ใบกะเพรา ต้องใส่แฟลชด้วยเนี่ย ใส่ละใบกะเพรานี่เด้ ใบกะเพรา เปิดแฟลชจะได้เห็นชัดๆ มีงูบ่ล่ะ มีงูบ่ นี่จ้ะ เฮ้ย มันกะเพราบ่นี่ เออ กะเพราเนาะ กะเพราแล้วก็นี่เลย อันนี้เลยพี่น้อง ต้มผงชูรส นี่ ที่เด็ดเลยจ้ะ ต้มไก่ต้องใส่ นี่เนาะ ยอดผงชูรส นี่ ต้มไก่ต้องใส่ นี่ ยอดผงชูรสเนาะจ้ะ จะได้แซ่บๆ มีเขียดตะปาดบ่ล่ะ เขียดตะปาด เขียดตะปาด เอ้ย บ่ต้องใส่หลายดอกเนาะจ้ะ ดู ใส่พอเป็นผักพอ นี่ ใส่แค่นี้พอ เออ เอาไว้กิน พอจบ ไปกลับ ย่านงูเงี้ยวเขี้ยวขอ นี่ล่ะ มืดอึคืออยู่ นี่ วิ่ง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  โอ้ แล้วบอกนะจ๊ะ ไก่ที่นี่ที่มุ่ยอยู่ปลวกแดง ปลวกแดงระยองนะจ๊ะ อันนี้คือ 50 บาท ไก่หม่องใดได้หลายบอกมุ่ย ไก่นี่มุ่ยก็ถือว่าได้หลาย เพราะว่ามันเป็นไก่แบบ ไก่พันธุ์เหรอจ้า แต่ว่ามันก็มีเนื้อ มีตีน มีตับ มีทุกอย่างเนาะ ต้ม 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 โอ้ หม้อเดือดบุบบับบุบบับบุบบับ โอ้ เดือดแล้วก็ต้องเอาไก่ใส่ เว้าพื้นมุ่ยนี่เทลงไปเลยเด้อจ้า มุ่ยนะ บ่ เทแล้วก็คนพร้อมเนาะจ้า อู้ ตาแซ่บ สีสันน่ากิน ปิดฝาอีกรอบ มาค่ะ บัดนี้ถึงจุดสำคัญแล้วนี่เนาะ ก็ล้างแล้ว ต้นผงชูรสกับใบกะเพราเนาะ ถิ่มลงไปเลย ต้นผงชูรสน่ะ ถิ่มลงไปเบิดนั่นล่ะค่ะ นี่แหละ แซ่บแล้ว ซิมแล้วเนาะจ้า นี่แหละ หน้าตาก็จะประมาณนี้ มาค่ะ กินข้าวแลงนำกันแซ่บๆ เสร็จแล้วค่ะ บัดนี้มากินนำกันกับมุ่ยเด้อ ตาแซ่บ ตาแซ่บจ้า มันก็มีไข่มันนำเนาะ มีพวงไข่มันนำ มันเป็นพวงไข่ดอกจ้าเนาะ เป็นไข่มันนำเนาะจ้า ตาแซ่บ มากินข้าวนำกันเนาะจ้า เส้นทางบ่สวยโรยด้วยความท้อ พุ้นเด้ แล้วล่ะค่ะ บัดนี้มากินข้าวนำกันเนาะ กล้องมุ่ยก็จะแม่นแบบว่าละเอียดโพดคือใดบุ กล้องมันแบบละเอียดโพดเนาะจ้ะ ละเอียดละเอียด หรือว่ามันแบบมันบ่แจ้ง มันบ่แจ้ง ไฟมันบ่แจ้งเนาะ กะบ่เป็นหยังดอกเนาะจ้ะ ไฟมันบ่ค่อยแจ้งปานใด กะถ้ามื้อใดเมื่อยแฮงๆ แล้วจ้ะ บ่ว่างกะกินปลากระป๋องเนาะจ้ะ กินปลากระป๋อง นี่ล่ะ ชีวิตคนโรงงาน สาวโรงงาน คนใช้แรงงานกะมีเท่านี้แหล้วเนาะจ้ะ เราทำเพื่อตัวเรา แล้วก็เพื่อคนข้างหลัง เฮ็ดเพื่อคนข้างหลังนำเนาะจ้ะ แบบว่าสิได้อยู่ดีกินดีเนาะ หั่นล่ะ มันก็จะได้มีแรงใจ ปลากระป๋องมันดีหม่องใดติ ปลากระป๋องมันดีหม่องใด มันดีตรงที่บ่ต้องดังไฟ เปิดฝาแล้วก็กินเลย นี่แหละจ้ะ ฝนตกฟ้าฮ้องกับปลากระป๋องเนาะ มีติดบ้านไว้ มาแล้วจ้ะ กินข้าวนำกัน ลากันไปก่อน กินข้าวอาบน้ำนอน ชีวิตคนโรงงานก็มีส่ำนี่แล้วจ้ะ อาชีพค้าขาย อาชีพหยังกะหมุนๆ เวียนๆ กันไปเนาะจ้ะ เอามาแชร์มาเว้าสู่กันฟังเนาะจ้ะ มุ่ยก็สิกินข้าวอาบน้ำนอน ขอให้ทุกคนโชคดีนอนหลับฝันดี บ๊ายบายค่ะ